จริง ๆ แล้วอ่ะพี่น่ากินกว่ากับข้าวอีกนะครับ อะไรติดคอครับน้องต๊อก
ผมไม่ชอบเวลาคนมาจีบแม่ผมครับ
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แพง อาไก่ BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำ จำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
เป็นต่อ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นี้จะมีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์เข้ามานะครับ ไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่อะไรนะ <laughs> แต่เป็นนักแสดงรุ่นเล็กเลยล่ะครับ เป็นน้องใหม่แห่งวงการ และนั่นคือน้องโพลูกชายของพี่ชาคริตนี่เองครับผม เพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับว่าแกมารับบทบาทเป็นลูกของน้องนิชา ผู้หญิงที่เคยมีอะไรกับพี่เป็นต่อ แล้วมาหลอกว่าพี่เป็นต่อว่าเป็นลูกของเธอกับพี่เป็นต่อนะฮะ แล้วน้องนิชาเนี่ยเธอมีสามีแล้วนะครับ และสามีเธอนั่นแหละเป็นพ่อของเด็กคนนี้ สิ่งที่เราอยากเห็นใน อี พี นี้นะครับ ก็คือการเจริญเติบโตของน้องโพ แล้วแกกลับมาในซิทคอมเป็นต่อ ครั้งนี้มีบทพูดเยอะด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราลองไปคุยกันต่อในเป็นต่อ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เอากุ้งหรือว่าปลาดีครับ
เอากุ้งครับ
นี่เลย
ขอบคุณครับลุงต่อ
ครับ
อี พี นี้เริ่มต้นที่ BKL ครับ พี่ยม พี่อู๊ด พี่วอกกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องราวความดีที่พี่ยมแกอยากจะทำนั่นแหละครับ <laughs> คือพอพูดว่าตัวเองเป็นคนดี หรือว่าอยากทำความดีเนี่ย เพื่อนๆแต่ละคนนี่มองบนเลยนะฮะ <laughs> สงสัยว่ามึงเป็นใครเนี่ย มาสิงร่างเพื่อนกูได้ยังไง <laughs> คือเพราะว่าพี่ยมเนี่ยเป็นไอดอลแห่งความชั่วนะฮะคิดจะทำดีเนี่ยมันเป็นเรื่อง impossible นะฮะ เป็นไปไม่ได้ และแล้วแกก็เปิดเผยความชั่วของแกออกมาฮะ แกอยากจะไปเที่ยวอาบอบนวดนะฮะ แต่ไม่มีตังค์ เดี๋ยวจะหาวิธีไถพี่เป็นต่อว่างั้น <laughs> สรุปแล้วก็ยังชั่วเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่พี่เป็นต่อเข้ามาในออฟฟิศได้ไม่นาน น้องนิชาและลูกชายที่ชื่อน้องต้องก็เดินเข้ามาในออฟฟิศครับ เชื่อว่าเส้นประสาทความชั่วของพี่ยมน่าจะกระตุกและเริ่มทำงานแล้วครับหลังจากเห็นแม่ลูกสองคนนี้เดินเข้ามา มันก็ทำงานทันทีครับ หลังจากที่ทั้งหมดได้พบกัน น้องนิชาก็บอกว่า หลังจากที่น้องต้องได้เห็นพี่เป็นต่อในวันนั้น แกก็บอกกับน้องนิชาว่า แกอยากให้พี่เป็นต่อมาเป็นพ่อของแก ตอนแรกอะผมไม่เชื่อหรอกนะครับ ว่าเด็กจะพูดอย่างนั้น แต่พอน้องต้องเอ่ยปากออกมาเท่านั้นแหละครับ เออ สงสัยจะจริงฮะ <laughs> เนื่องจากเด็กก็น่ารักนะครับ แล้วก็ไม่อยากทำลายความหวังของเด็ก เป็นต่อก็เลยใจอ่อนยอมเป็นพ่อเด็กให้ แต่มีเงื่อนไขคือขอเป็นแค่วันเดียวนะ พี่เป็นต่อก็พาน้องต้องออกไปหาอะไรกินข้างนอกครับ ส่วนน้องนิชาแม่ของน้องต้อง พี่ยมชวนคุยด้วยครับ ก็แน่นอนฮะ ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน จนถึงภาพตัดมาที่คอนโดของเป็นต่อทุกคนอยู่ที่นั่นครับเตรียมอาหารไว้อย่างเรียบร้อยพี่ยมบอกว่าพี่ยมอยากเป็นคนดีอยากให้ครอบครัวสมหวังอยากให้ครอบครัวเนี่ยอบอุ่นก็เลยลงทุนซื้ออาหารมาให้ครอบครัวได้กินด้วยกันครับคือพี่ยมเนี่ยแกเป็นคนดีจน จนคนดูอย่างเรานี่ขนลุกเลยนะ <laughs> คือมันจะชั่วอีท่าไหนเท่านั้นเอง ถึงแม้พี่เป็นต่อจะระมัดระวังถึงขั้นให้พี่ยมเนี่ยกินน้ำแก้วนั้นไปก่อนนะแต่สุดท้ายก็เข้าแผนพี่ยมอยู่ดีครับ ภาพตัดมาอีกทีพี่เป็นต่อนอนอยู่ในห้องของแกแล้วครับ คือโดนวางยานั่นแหละครับสลบไปเลยพอแก้วแรกนั้นน่ะพี่ยมรู้แล้วว่าพี่เป็นต่อเนี่ยจะให้แกกินแกก็เลยไม่ได้ใส่ยาพอแกไปเติมน้ำอีกทีเท่านั้นแหละครับแกก็ใส่ยาลงไป ซึ่งทุกคนอยู่ในนั้นรวมถึงน้องนิชาด้วยนะครับยกเว้นแต่น้องต้องลูกของน้องนิชาที่อยู่ข้างนอกตรงนี้เนี่ยมันน่าแปลกอยู่นะครับเพราะปล่อยเด็กไว้อยู่ข้างนอกคนเดียวเด็กไม่สงสัยแล้วว่าพาแม่เข้ามาทำอะไรอยู่ในห้องแล้วเด็กอยู่กับใครยิ่งไปกว่านั้นนะครับมันคือแผนของพี่ยมที่ได้คุยกับน้องนิชาไว้ว่าคือจะวางยาพี่เป็นต่อแล้วให้น้องนิชากระทำชำเราพี่เป็นต่อเนี่ยแหละครับเพราะว่าพี่เป็นต่อแกเป็นคนรับผิดชอบคือมีความรับผิดชอบสูงฮะจึงเป็นจุดอ่อนที่พี่ยมเนี่ยคิดว่าหลังจากที่มีอะไรกับน้องนิชาแล้วพี่เป็นต่อจะรับผิดชอบน้องนิชาพร้อมรับน้องต้องเป็นลูกแบบยาวๆเลย จุดตรงนี้เนี่ยมันชวนให้คิดได้หลายอย่างนะครับคือมันมีความกระอักกระอ่วนอยู่ในบทนะอย่างแรกเลยคือน้องนิชาเนี่ยแกยังมีสามีอยู่นะครับแล้วก็มีลูกด้วยจากตอนก่อนที่สามีมาตามนั่นแหละครับจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ อีกอย่างคือน้องนิชาเนี่ยเข้ามาที่คอนโดเนี่ยมากับลูกเขานะเว้ย ไอพี่ยมเนี่ยแกจะเอาแม่เขามามีความสัมพันธ์กับพี่เป็นต่อในขณะที่ลูกเขาอยู่ข้างนอกเลยเหรอ ในซิทคอมเนี่ยไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับคือมันเป็นความกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรนะครับ แถมพี่อู๊ดพี่วอกก็ดูเฉยๆกับสถานการณ์แบบนี้นะครับมันดูแปลกมากเลยนะหลังจากที่ทั้งหมดปล่อยให้น้องนิชาเนี่ยอยู่กับพี่เป็นต่อสองต่อสองในห้องแล้วนะครับไม่นานพี่เป็นต่อก็วิ่งออกมาแทบจะต่อยพี่ยมเลยนะครับมึงวางยากูอีกแล้วเหรอพี่ยมนี่พยายามจะอธิบายว่าจริงๆแล้วไม่เห็นมีอะไรน่าเสียหายเลยมึงก็มีความสุขแถมกับคุณยาดามึงก็ยังไม่ไปถึงขั้นแฟนเลยไม่เห็นจะเป็นอะไร พี่วอกก็ถือโอกาสไถตังพี่ยมฮะเพื่อจะช่วยในเรื่องนี้พี่ยมกับพี่วอกและพี่อู๊ดก็พยายามช่วยกันไซโคให้พี่เป็นต่อรับน้องต้องมาเป็นลูกและรับน้องนิชาเป็นเมียด้วย จนพี่เป็นต่อบอกว่าโอเคถ้าทุกคนจะเป็นคนดีขนาดนี้ก็ได้ แต่ต้องคืนเงินให้น้องนิชาไปก่อนนะ หลังจากที่เธอได้เงินคืนแล้วก็ชวนลูกชายกลับครับก่อนที่นิชาจะพูดอะไรกับพี่ยมพี่เป็นต่อก็บอกว่ากลับไปก่อนเถอะเดี๋ยวพี่บอกมันเอง และก่อนที่จะกลับน้องต้องก็ได้พูดประโยคสำคัญว่าผมไม่อยากโกหกอีกแล้วครับแม่นั่นหมายความว่าแม่นิชาบอกให้น้องต้องโกหกว่าอยากได้ลุงต่อมาเป็นพ่อครับ <laughs> สรุปว่าน้องนิชาได้บอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับพี่เป็นต่อไปแล้วนะ ซึ่งพี่เป็นต่อรู้ก่อนที่จะมาคอนโดนี้ครับ พี่เป็นต่อจึงไม่ได้กินยาสลบนั้นไปตั้งแต่แรก แล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอะไรกันด้วยนะครับ ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายไป พี่เป็นต่อก็ได้ขู่พี่ยมไว้ว่า เดี๋ยวกูจะเอาคืนมึงอย่างสาสมใจเลยทีเดียว งานนี้จะหนักขนาดไหนไปดูกันครับ เช้ามาที่ BKL พี่ยมสลบอยู่ที่เก้าอี้ฮะ ถูกถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว <laughs> และถูกเขียนป้ายแขวนคอไว้ว่า ผมคนไม่ดีอยากให้เอาขี้ปาหน้าผม <laughs> เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วก็ปลุกพี่ยมขึ้นมาครับ เมื่อพี่ยมรู้สึกตัวเท่านั้นแหละครับ ตกใจเหมือนไฟไหม้บ้านนะ <laughs> พอรู้ว่าตัวเองกำลังจะเจออะไรสุดท้ายครับ ทั้งหมดก็ลากพี่ยมลงไปด้านล่างของตึก เพื่อให้ทุกคนใช้ขี้ที่เตรียมไว้ปาใส่พี่ยมครับ ฉากนี้ก็จบลงไปครับผม <laughs> ดังสุภาษิตที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ขี้ฮะ <laughs> มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะพูดถึงนะครับ อย่างแรกเลยนะ น้องนิชาหน้าตาเธอเปลี่ยนไปนะครับ ไม่รู้ว่าศัลยกรรม หรืออะไรก็ไม่รู้ทำให้เธอเปลี่ยนไปนะครับ แต่รู้ว่าหน้าตาเธอไม่เหมือนเดิมนะ เรื่องถัดมาก็คือน้องโพกลับมาครั้งนี้มีบทเยอะเลยนะครับ แล้วการแสดงของน้องโพเนี่ยแหมเหมาะกับ comedy เป็นอย่างยิ่งนะครับ ดูเป็นธรรมชาติกว่าเด็กหลายๆคนที่มาแสดงเลยนะครับ บทคำพูดคำจาดู smooth มากๆเลยนะครับ ถือว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยทีเดียวนะ อนาคตนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนครับ ขอฝากตัวเป็นแฟนคลับไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะน้องโพ อีกเรื่องหนึ่งคือพี่เป็นต่อเนี่ยเพิ่งโดนยาสลบไปเมื่อไม่กี่ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ถ้าโดนอีกนี่แสดงว่าพี่เป็นต่อนี่มือไม่ถึงนะฮะ <laughs> แต่ดีนะแกรู้ก่อนไม่งั้นโดนรอบที่สอง ถ้าโดนรอบที่สองนี่สงสัยพี่ยมฟันไม่เหลือแม้แต่ซี่เดียวแน่นอน <laughs> คิดเห็นยังไงกับฉากนี้ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ อีกฉากหนึ่งเป็นเรื่องของเจมินที่อยากเอาน้องมอสเด็กที่แกเลี้ยงไว้เนี่ยได้มีโอกาสมาทำงานที่มินิมาร์ทนั่นแหละครับ ขอให้น้องพอใจรับไว้ เดี๋ยวเจ๊จะจ่ายเงินเดือนเอง ขนาดนั้นเลยนะ แต่น้องพอใจกลัวมีปัญหาครับ ก็เลยออกอุบายว่าพอใจมีแผนแล้วแหละ ผมก็รู้สึกแปลกใจนะครับ ว่าทำไมน้องพอใจต้องช่วยเจมินเก็บเด็กไว้ด้วยอ่ะ หรือซุกเด็กไว้ด้วยอ่ะ มันดีใช่ไหม มันดูแปลกๆนะครับ ต้องเป็นคนยังไงเนี่ย ถึงจะเห็นด้วยกับความชั่วของเพื่อนเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะน้องพอใจไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันก็เป็นไปตามบทนั่นแหละครับ น้องพอใจก็เลยพาทุกคนมาที่บางบานะฮะ เพื่อออกอุบายให้เจมินเนี่ยจ้างน้องมอสมาเป็นเด็กเสิร์ฟอีกคน โดยไม่ให้พี่จวบได้รู้นะครับว่าน้องมอสเนี่ยเป็นเด็กที่เจมินเลี้ยงไว้ ก็ใช้อุบายจนรับเป็นพนักงานเสิร์ฟได้นั่นแหละ น้องมอสก็แทบไม่ได้ทำงานเลยนะเจมินเนี่ยแต่ให้ยืนอยู่ดูหน้าตัวเอง จนพอใจบอกว่าเออถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่จวบเนี่ยจะสงสัยเอานะสุดท้ายก็เลยให้ไปเสิร์ฟอาหารนะครับทีนี้เห็นน้องมอสหน้าตาดีสาวๆก็เริ่มเข้ามาจีบฮะให้ป้อนอาหารมั่งแล้วจนเจมินนี่เคืองเลยนะลุกขึ้นมาว่าว่าที่นี่ไม่ใช่บาร์โฮสนะจนพี่จวบจะต้องตะครุบเจมินไว้นะฮะว่าเฮ้ยเด็กเสิร์ฟเนี่ยดูแลลูกค้ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้หลุดหนักกว่าเดิมครับคือลูกค้าเนี่ยหอมแก้มน้องมอสเลยครับเท่านั้นล่ะครับเจมินลุกขึ้นด่าเลย จนลูกค้าเนี่ยเช็คบิลแล้วก็รีบออกไปเลยนะฮะแล้วก็ไล่น้องมอสออกเลยแถมเจมินเนี่ยไม่ยอมเลี้ยงอาหารที่เคยสัญญาไว้กับน้องพอใจกับพี่ก๊อฟเรื่องวางแผนด้วยนะฮะว่าน้องพอใจด้วยว่าแผนไม่สำเร็จจ่ายเอง <laughs> จริงๆเนี่ยแกนั่นแหละเป็นคนทำให้แผนนี้พัง แล้วก็ผมบอกเลยนะครับว่าอยากจะสมน้ำหน้าน้องพอใจกับพี่ก๊อฟมายุ่งเรื่องอะไรของเขาเนี่ยแถมยุ่งเรื่องไม่ดีมาวางแผนเรื่องไม่ดีให้กับเขาด้วยอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวใช่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ อี พี นี้ชอบน้องโพที่มาแสดงไหมครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 